สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวยพามาอยู่ที่โชว์รูมขายรถยนต์มือสองนะคะ อาณาจักรรถกระบะเกรด เอ วี แปดแปด สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับสวยก็ต้องพบกับรถสวยๆกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สวยจะมาแนะนำรถสองคันนะคะ ให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะ คันแรกนะคะจะเป็น Toyota Vigo Smart Cab E นะจ๊ะตัวนี้เปิดแคปได้เป็นรุ่น E นะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นโฉมแชมป์นั่นเองนะจ๊ะสำหรับ Vigo คันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะคะ ล้อแม็กก็ตัวนี้เป็นล้อแม็กอลลอย ล้อแม็กเดิมของ Toyota นะคะ ไม่ใช่แม็กแฟชั่นนะจ๊ะ เดิมๆเลยนะคะ ใครที่มองหารถกระบะมือสองสภาพเดิมๆนะคะ สวยขอแนะนำรถที่โชว์รูม วี แปดแปด บางพลีกันเลยนะจ๊ะโชว์รูมเปิดทุกวันนะคะ สนใจอยากจะเข้ามาชมรถก็สามารถโทรนัดหมายหาสวยได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สี่ หก ห้า สี่ นั่นเองค่ะ ด้านข้างประตูนะคะ จะมีการสัดข้างให้ด้วยนะคะ มีการสัดข้างให้ด้วยคันนี้นะคะ มือเปิดหรือมือจับตรงประตูก็เป็นโครเมียมนะคะ จะเป็นโครเมียมด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ แผงประตูด้านข้าง ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับ เอ่อ เก็บเอกสารเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็วางขวดน้ำ วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นปุ่มควบคุมกระจกขึ้นลงล็อกกระจกนะคะพวงมาลัยเป็นสีก้านนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี สามารถใช้งานได้ปกติ เครื่องเล่นตัวนี้จะเป็นแบบเก่าอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับ Vigo Smart Cab E ปี สองพันสิบสอง คันนี้จะไม่มีถุงลมนิรภัยนะคะ เกียร์แมนนวล เกียร์ธรรมดามี ห้า สปีดนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีครีม เบาะกำมะหยี่นะคะ ก่อนรับรถนะคะ เดี๋ยวสวยมีบริการล้างขัดปั่นสีนะคะ เก็บความเรียบร้อยนะคะเช็คความเรียบร้อยของตัวรถให้นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับพี่ๆนะจ๊ะ เดี๋ยวสวยมีบริการตรงนี้ให้ฟรีเลยนะคะ ล้างขัดปั่นสีนะคะ เช็คความเรียบร้อยของตัวรถให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถคันนี้กันบ้างนะจ๊ะ คันนี้นะคะขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรุ่น E นะคะตัวนี้ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวดสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะจ๊ะ คันนี้งวดจะอยู่ประมาณเดือนละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะคะ สำหรับค่างวดนะคะ เป็น Toyota Vigo Smart Cab E นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เชื้อเพลิงดีเซลนั่นเองจ้ะ ใครสนใจก็โทรนัดหมายดูรถล่วงหน้ากับสวยได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สี่ หก ห้า สี่ นั่นเองจ้ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งของคนนั่งข้างนะคะ นะ สภาพด้านในค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้สวยให้อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยให้อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยนะคะสำหรับคันแรกนะคะ Vigo Smart Cab E ปี สองพันสิบสอง นะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันนะคะ สำหรับคันที่สองก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vigo Smart Cab เช่นกันนะคะ เป็นรุ่น E เหมือนกันเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสาม นะคะ ขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนะคะ แล้วก็ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นเท่ากันเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนก็เท่ากันนะคะ อยู่ที่เดือนละประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนั่นเองค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรนัดหมายดูรถกันได้เลยนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมเหมือนกันเลย มีไฟเลี้ยวนะคะ แต่ว่าคันนี้ด้านข้างประตูนะคะ จะไม่มีกันสาดข้างนะคะ แต่คันแรกจะมีกันสาดข้าง มือเปิดหรือมือจับตรงประตูก็เป็นโครเมียมนะคะ ไปเร็วนิดนึงนะคะ <coughs> ด้านข้างประตูนะคะ ก็จะเหมือนกับคันแรกเลยนะคะ จะมีช่องสำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้นะคะ วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้ด้วยนะคะ ความแตกต่างนะคะ หนึ่งเลย คันนี้จะมีถุงลมนิรภัยเนี่ยค่ะ ฝั่งคนนั่งข้างหนึ่งลูกนะคะ อีกหนึ่งลูกนะจ๊ะ จะอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ ตรงคนขับนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ จะไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นแบบใหม่แล้วแบบ built-in นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เครื่องเล่น ซี ดี คันแรกกับคันนี้จะไม่เหมือนกัน คันนี้จะมีช่องสำหรับเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ มาในส่วนของตรงเกียร์บ้างนะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์แมนนวลเหมือนกับคันเมื่อกี้นะคะ มี ห้า สปีดเหมือนกัน แต่ว่าคันแรกรู้สึกว่าโซนตรงนี้ของเขาจะเป็นสีครีม แต่คันนี้เป็นสีดำนะคะ คันนี้เป็นสีดำ ส่วนไม่มั่นใจว่ามันดำอยู่แล้วหรือว่าเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมานะคะ ไอ้ส่วนของตรงนี้นะจ๊ะ อันนี้ไม่มั่นใจนะคะ เบาะผ้าเหมือนกันนะคะ สีครีมนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่โทนสีครีม สภาพด้านในตัวนี้ต้องบอกว่า ก็โอเคกว่านะคะ โอเคกว่านิดนึงเนาะ ด้วยว่าปีของเขาตัวนี้ปีมันจะใหม่กว่าด้วยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นปี สองพันสิบสาม คันเมื่อกี้มันจะเป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะคะ มือเปิดหรือมือจับตรงฝาท้ายก็เป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ โทษทีค่ะ มีไฟเบรกนะคะ ตรงฝาท้ายแล้วก็จะมีรุ่น E ติดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของคนขับกันบ้างนะจ๊ะ แผงประตูด้านข้างเหมือนกันเลยนะจ๊ะ เหมือนกับคันแรกเลยนี่ เหมือนกับคันแรกเลย ความแตกต่างนะคะ อีกหนึ่งอย่าง คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจ้ะ จะมีปุ่มกดเพิ่มเสียงลดเสียง แต่คันแรกจะไม่มีนะคะ คันนี้ทุกอย่างราคาเงินดาวน์ค่างวดเหมือนกันหมด แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงออปชันด้านในที่สวยได้อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คันแรกสวยลืมแจ้งไมล์กิโลนะคะ แต่ว่าคันนี้วิ่งมาอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลนะคะอ่ะพี่ๆชอบเป็นคันไหนนะคะ สามารถโทรติดต่อนัดหมายดูรถกับสวยได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สี่ หก ห้า สี่ นะคะ โชว์รูม วี แปดแปด สาขาบางพลีนะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ที่นี่ไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ เปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ ปิด ห้าโมงครึ่งนะคะ โชว์รูมจะตั้งอยู่บนถนนเส้นเดียวกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเส้นเดียวกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ จะติดกับปั๊มบางจากนะคะ ถ้ามาเส้นบางนาตราดนะคะ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะจ๊ะ ลูกค้าก็สังเกตไอ้นี่ได้เลยเอ่อ Market Village นะคะ ห้าง Market Village แล้วก็โรงพยาบาลจุฬารัตน์หนึ่งนะคะ พอเห็นโรงพยาบาลลูกค้าก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยนะคะ โชว์รูมนะคะจะติดอยู่กับปั๊มบางจากเนี่ยค่ะ ลูกค้า โชว์รูมจะติดอยู่กับปั๊มบางจากนะคะ ชื่อโชว์รูมก็ วี แปดแปด เลยนะคะเนี่ยค่ะ ป้ายร้านของเรานะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถนะคะ สามารถโทรนัดหมายดูรถล่วงหน้ากับสวยได้เลย ตามเบอร์ที่สวยแจ้งไว้นะคะสำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ